วิธีการใช้นะคะ ตัวครีมรีสกินขนาด 3 ml นะคะบำรุงครีมที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ ก็ใช้ในส่วนของรีสกินนะคะ ตรงไหนที่มีปัญหาริ้วรอยนะคะ ต่างๆก็ทาได้เลยนะคะ ส่วนของมะยมอะค่ะ มีปัญหาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเทสกันเลย อันนี้นะคะ ดึงตัวนี้ออกมานะคะ นี่ค่ะ ของอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตรงนี้ค่ะ ดันตรงตูดตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวครีมออกมา เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ แต้มครีมลงไป แห้งแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราทาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝาตรงนี้ปิดเข้าไป เนี่ยค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้นะคะ ทาเสร็จแล้วอะค่ะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าอยากหมดปัญหาในเรื่องของริ้วรอยตีนการ่องแก้มร่องหน้าผากนะคะ ควรที่จะใช้นะคะ บำรุงผิวหน้าจ้า